โอเค คลิปเริ่มแล้วใช่ไหม โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอ่ะ น่าจะมัน bug reset ตัว อ่ะ หาย bug ละ โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะ Lemon Channel หลังจากที่หายกันไปนาน นะจ๊ะ อุ้ย เจองับด้วย สวัสดี ซึ่งวันนี้ก็จะมา พาดูบอสลับทั้งหมดใน map นี้ อาจจะมีคนทำเยอะแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่ง คนไทยที่ทำเกี่ยวกับ map นี้ก็ไม่มีเยอะหรอก เพราะ map นี้มันไม่ค่อยดัง โอเค บอสตัวแรกที่ผมจะพาทำนะ นั่นก็คือ ตัวแรก ไม่ใช่พาทำดิ พาไปดู นั่นแหละ ซึ่งขึ้นชั้น2มานะ นี่เดินไปเรื่อยจนกว่าจะเจออันนึง นี่ตรงนี้นะทุกคน บอสคืออูเพส เลเวล 3250 มันก็จะ drop อาวุธเป็น อยู่แป๊บหนึ่งว่าอาวุธอะไร จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวค่อย จำไม่ได้เหมือนกันว่า drop อาวุธอะไร แต่ว่าผมจำชื่อได้คือ อูฟไอปะ OFF เว้นวรรค EYE มั้ง อูฟไออ่ะ มาบอสตัวที่2เป็นบอสที่จะ drop ไอมีดอันนี้คือคิวนะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องสงสัยเลยนั่นก็คือบอสอมงกุฎ ให้ทุกคนไปตรงด่านลาวานะ โอเค แป๊บนึง ไปตรงด่านลาวา ใช่ พอทุกคนมาใช่ไหม ต้องใช้จักรยานนะทุกคน ซึ่งจักรยานสามารถ drop เอาจากแลนเซอร์ได้ เดี๋ยวพาไปดูบอสแลนเซอร์ก่อนดีกว่า BIKE ไบ นี่มันจะทำให้เราวิ่งไว แล้วมันโจมตีได้ด้วย เอาเฮ้ย มาที่ไหนวะเนี่ย เริ่มงงละ เดี๋ยวพาไปดูบอสแลนเซอร์ก่อน นี่บอสแลนเซอร์ก็จะ ใช้ ถ้าเกิดจะสู้ก็ใช้100 Battle Point แต่ผมเพิ่ง reset เลยไม่มีเงิน Battle Point โอเค ไปดูบอสอมงกุฎกันเลยดีกว่า นี่พอทุกคนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเหยียบลาวาปุ๊บ เราจะเด้งขึ้นมาบนนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องกระโดดงัว แบบนี้ โอ๊ย งั้นห้ามยืนบนลาวานานเกินต้องกดกระโดดตลอดเวลามันถึงจะได้ งั้นห้ามกดตีด้วย ไม่ใช่จักรยานดีกว่าเว้ยมันลำบาก ไปเหยียบก้อนหินอันนั้นก่อน ปุ๊บโอ๊ยโอ๊ย มันยากหน่อยนะทุกคน แต่ก็ต้องอดทน เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยตัดคลิปเอา โอเค แป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะที่ ใช้จักรยาน นั่นก็คือมันจะทำให้เรากระโดดสูงกระโดดขึ้นมาตรงบนนี้ได้ นี่ก็จะต้องใช้เวล305นะ แล้วก็ reset อีก2ครั้งถึงจะไปสู้กับบอสอมองกุสได้ มันก็จะ drop ไอ้นี่มา นั่นก็คือมีด impostor เดี๋ยวรีตัวแป๊บ บอสลับตัวที่3บมคิดแป๊บหนึ่งว่ามันมีบอสลับอะไรอีกไหม เดี๋ยวตัดคลิปให้คิดออกแล้วเดี๋ยวจะพามาดู เดี๋ยวจะบอก อ้อใช่ผมคิดได้แล้ว นั่นก็คือบอสที่มันจะอยู่ในพวกนี้นะ นี่ Underfell ใช่ไหม นั่นแหละมันจะมีบอส3ตัวอยู่ในโลก Underfell ตอนที่เราเวล3,000 กว่าๆแล้วเราก็มาฟาร์มสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะทุกคนเนี่ยไอ้3ตัวนี้ก็จะมีเทมมี่ แล้วก็มีด็อก หรือหมาตัวแทนของโทบี้ฟ็อกแล้วก็บ๊อบที่ไม่ใช่มาจาก Friday Night โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งเลย โอเคซึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ใน X-Tail นะฮะซึ่งถ้าเกิดจะเข้าไปได้ก็ต้องเวล340หรือเมนงก อ้าวเข้าไปไม่ได้ หรือว่าเวลผมยังไม่มีเท่านี้นี่หว่าขอไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมยังฟาร์มไม่เสร็จหรอกแต่ว่าไม่งั้นมันก็จะนานเกินไปนะ ซึ่งผมขี้เกียจ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผม จะไปทำในคลิปหน้ากัน และคลิปนี้ก็อาจจะสั้นเกินไป เราจะมีของแถมให้นั่นก็คือความลับ ว้าว ที่นี่ผมเพิ่งเคยมานะเนี่ย ไม่รู้จริงอันเนี้ย ท่านนี่ก็นับว่าเป็นความลับอีกอันหนึ่งเลยกันนะ เฮีย ที่ลับ ทำไมผมไม่เคยเจอนี่ โอ้ยเศษขยะเพียบเลย โอ้ย ขอบคุณเพื่อน จงจังหวะมากเลยกำลังอัดคลิปอยู่พอดีขอบคุณมากเพื่อน ขี่กลับบ้าน ไม่มีอะไรทำอะ ต่อไปคิดเรื่องดี คิดเรื่องอะไรดี ก็ตกใจหมดเลย เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเกิดผมฟาร์มเวล ถ้าเกิดผมฟาร์มได้15 reset เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะว่าข้างในนี้มีอะไร ซึ่งคลิปนี้ก็จบไปกัน สำหรับคลิปนี้นะ ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามด้วยงั้นจัดก็กดไลค์ กด sub กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปใหม่ก็จะมานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ bye bye สำหรับคนที่แอบโดดเรียนออนไลน์กับไปเรียนออนไลน์